สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้ำมีรถกระบะสี่ประตูมารีวิวกันนะคะสำหรับตัวนี้ Toyota Hilux Vigo นะคะ เป็นตัวหน้ายักษ์นะคะ เครื่อง สองจุดห้า อี ปี สองพันสิบ นะคะ คันนี้พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยดีกว่าว่า คันนี้น่าสนใจขนาดไหนนะคะสำหรับคันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นตัวโฉมหน้ายักษ์อย่างที่แจ้งไปเลย แล้วก็มีสปอตไลท์คู่ล่างมาให้เรียบร้อยนะคะ ด้านบนจมูกมีเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลโรงงาน สีนะคะ เป็นสีขาวเดิมๆจากโรงงานไม่มีการกลับสีใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไฟหน้าใสกิ๊บเลยนะคะ ตัวนี้สภาพพร้อมใช้งาน น่าสนใจมากๆ แล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็ก ที อี สามเจ็ด ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบหก นะคะ นี่ สภาพแบบสวยๆเลยนะคะ มีคาลิปเปอร์ให้พร้อมนะคะ ดอกยางเต็มๆนะคะ ใช้งานยาวๆ รายละเอียดซุ้มล้อก็สวยๆนะคะ นี่ดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ รถไม่ผ่านการลุยหนักหรือว่าลุยดินแดงมานะคะ สภาพแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ด้านข้างมีบันไดข้างให้ครบ กระจกข้างนะคะ เป็นโครเมียมสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ ติดคิ้วกันสาดทั้งสี่บานแล้วเรียบร้อย มือจับด้านนอกก็จะมีที่รองกันรอยให้เรียบร้อยเลยนะคะ เป็นแบบโครเมียม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในนะคะ ภายในก็จะเป็นสีเบจนะคะ สำหรับคันนี้ คอนโซลจะเป็นสีทูโทนเลยนะคะ ประตูนะคะ ตะเข็บต่างๆก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ นี่ตะเข็บสวยๆจากโรงงานเลยนะคะ นี่ลูกยางต่างๆก็สมบูรณ์ เม็ดอาร์คกลมคมชัดนะคะ สภาพแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะ เป็นระบบไฟฟ้ามีเซ็นทรัลล็อกให้เรียบร้อยด้านข้างจะเป็นแบบหนังนะคะ ตัวนี้หุ้มหนังแล้วเรียบร้อย ตัวซอกด้านหน้านะคะ น็อตแก้มเหลี่ยมชัดเจน ไม่มีการขยับไม่มีการไข เม็ดอาร์คกลมคมชัด ซอกเดิมตะเข็บเดิมทุกจุดเลยคันนี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะคะ หรือโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนี่ด้านล่างมีอ่ามาร์คสีให้ครบเลยนะคะ กระจกสามารถพับและปรับไฟฟ้าได้ด้วย ตัวคอนโซลก็จะเป็นสีทูโทนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนิดนึง คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสองพัน กว่าโลนะคะ เป็นรถบ้านนะคะ แล้วก็กรณีซื้อสดน้ำไม่ได้บวกแวตเพิ่ม ตัวพวงมาลัยก็สภาพยังสมบูรณ์อยู่เลยนะคะ เป็นตัวแบบสามก้านนะคะสำหรับคันนี้ แล้วก็ตัวนี้ตัวจอจะเป็นของ Pioneer นะคะ แล้วก็แอร์เย็นเฉียบใช้งานได้ปกติเลย คอนโซลก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวเกียร์คันนี้จะเป็นเกียร์ manual นะคะ หรือเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ นี่สภาพคอนโซลก็สวยๆ ภายในก็จะเป็นการหุ้มเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ดูแลรักษาง่ายเลยสำหรับตัวเบาะหนัง เป็นเบาะหนังสีเบจสภาพใหม่ๆเลยนะคะ ตัวนี้ พื้นก็มีปูยางอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าใช้งานทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยเลย แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องบันทึกด้วยนะคะ ด้านหน้า เพดานก็สวยๆ นี่ม่านบังแดด เพดานก็สวยๆเลยนะคะ สภาพแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรามาดูสันกระดูกงูกันนิดนึง นี่เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด ไม่มีร่องรอยการไล้ทำสี นี่ สภาพเดิมๆไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอน ให้ดูรายละเอียดกันแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ แล้วก็ตัวซอกประตู ปั๊มโตโยต้าชัดเจน น็อตไม่ขยับไม่ไข สติกเกอร์นะคะ อยู่ครบเลย อย่างที่บอกว่าสภาพแบบพร้อมใช้งานนะคะ แนะนำดูให้จบนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบจะได้ความต่อเนื่องของรายละเอียดตัวรถนะคะ เดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้าง ก็เป็นเบาะหนังแล้วเช่นเดียวกัน นี่เบาะหนังสภาพใหม่ๆ ใช้งานกันแบบยาวๆเลย ภายในกว้างนะคะ นี่มีพรมกระดุมนะคะ เรียบร้อย ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าใช้งานมากๆนะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สำหรับ Toyota Vigo คันนี้ ได้รถสีขาวด้วยนะคะ นี่สติกเกอร์น็อตไม่ขยับลูกยางสวยๆเลยนะคะ ตะเข็บก็เดิมๆ เดินสวยจากโรงงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซอกกระบะกันนิดนึงนะคะ นี่เม็ดอาร์คนะคะ แล้วก็ตะเข็บสวยๆเลยนะคะ ซอกเดิมเม็ดอาร์คกลมคมชัดอยู่ครบทุกจุดทุกเม็ด สีบางเดิมโรงงานนะคะ แชสซีก็สวยๆเช่นเดียวกันนะคะ นี่ ดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง สภาพแบบพร้อมใช้งานนะคะ ล้อแม็กก็จะเป็นแบบยางออฟโรดนิดนึงนะคะ สำหรับคันนี้ด้านข้างมีคำว่า Prerunner นะคะ เป็นสติกเกอร์ นี่เดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายก็มีกันชนท้ายให้พร้อมให้ครบเลยนะคะ ตัวนี้สภาพแบบสมบูรณ์ ด้านล่างก็มียางอะไหล่ให้ครบเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็โช้คหลังตัวนี้ก็จะเป็นอ่าของ เค วาย บี นะคะ คู่หลังนะคะ ตัวนี้ หนึบๆกันเลยนะคะ สภาพแบบพร้อมๆ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะ ก็เม็ดอาร์คนะคะ ตะเข็บนี่ตะเข็บสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็ปั๊ม เอ อาร์ นะคะ นี่ชัดเจนนะคะ ปั๊ม เอ อาร์ เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด นี่ปั๊มนะคะ ทุกอย่างซอกเดิมตะเข็บเดิมนะคะ แต่ด้านท้ายอันนี้น้ำแจ้งกันตามตรงนะ มีการทำสีมานะคะ คันนี้เป็นรถฝากขายนะคะ เจ้าของเดิมมีการทำสีมานะคะสำหรับส่วนท้ายนะคะ แต่รับประกันนะไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนมานะคะ ไม่มีชนหนักมานะคะ เป็นการเก็บรายละเอียดสีนะคะ ตัวนี้สีขาวเดิมนะคะ ไม่เคยกลับสีใดๆทั้งสิ้น อันนี้น้ำก็รีวิวกันแบบตรงไปตรงมาชัดเจนนะคะ เดี๋ยวมาดูซอกฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนี่เม็ดอาร์คนะคะ อยู่ครบหมด น็อตไม่ขยับ ปั๊มโตโยต้าชัดเจนนะคะ อย่างที่บอกว่ารับประกันรถไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อนะคะ แต่ก็มีการเก็บรายละเอียดสีมา แต่อันนี้คือสภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยการไล้ทำสีนะคะสำหรับตัวสันกระดูกงู สันกระดูกงูสองข้างเดิมๆนะคะ ไม่มีการไล้ทำสี ภายในก็ยังสภาพดียังสภาพสวยอยู่เลยนะคะ ตัวซอกด้านซ้ายเหลี่ยมน็อตชัดเจนนะคะ น็อตแก้มไม่ไขทั้งสองด้านเลย ซอกเดิม สภาพเดิมๆนะคะ สมบูรณ์เลยคันนี้นะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังหาอยู่หรือว่าหาไว้ใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ได้เลย สี่ ประตูนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวรายละเอียดห้องเครื่องของเขากันบ้าง สำหรับห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี Common Rail นะคะ Intercooler ด้านบน แต่เป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเครื่อง สองจุดห้า ด้านหน้านี่ให้ดูน็อตไม่ขยับไม่ไขนะคะ แล้วดูมาร์กสีสีฟ้านะคะ นี่ยังอยู่ครบหมดเลยนะคะ ตัวคานด้านล่างนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยการไล้ทำสีเช่นเดียวกัน นี่สภาพเดิมๆนะ คานล่างไม่มีร่องรอยการตัดต่อด้วย ปั๊มโรงงานเม็ดอาร์คคานด้านบนนะคะ นี่กลมคมชัด นี่ให้ดูหมดเลยนี่สติกเกอร์ไม่มีร่องรอยการไล้ทำสีทับ ปั๊ม อาร์ นะคะ เดี๋ยวน้ำให้ดูในส่วนของตัวนี่เม็ดอาร์คด้านในด้วยนะคะ นี่อยู่ครบหมดนะคะ แล้วก็กลมคมชัดด้วย แก้มเดิมน็อตไม่ขยับไม่ไข ตัวถังเดิมนะคะ อันนี้ก็มีระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ด้านในนะคะ นี่ปั๊ม R ซีลทางมะพร้าวก็เดิมๆ ปั๊ม R นะคะ ดูเหลี่ยมน็อตชัดเจน ฝากระโปรงนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลย อันนี้ไม่มีการขยับหัวน็อตเลยนะคะ ไม่มีถอดนะคะ ฝากระโปรงเดิมโรงงาน ห้องเครื่องก็สมบูรณ์นะคะ ไม่มีน้ำมันแบบซึมหรือว่าไหลเยิ้มเลย นี่ แห้งๆนะคะ ไม่มีแบบร่องรอยการลุยดินแดงหนักๆมาแน่นอนนะคะ สภาพแบบพร้อมใช้งาน หม้อน้ำนี่แบบน้ำยาใสๆเลยนะคะ นี่ แล้วก็หม้อน้ำเดิมมาร์คสีนะคะ ยังอยู่ครบหมด นี่ ด้านหน้าเครื่องนะคะ ใสๆเลยนะคะ นี่เม็ดอาร์คอยู่ครบหมด แล้วก็สติกเกอร์ซ้ายขวาอยู่ อ่า ไม่มีร่องรอยการไล้ทำสีเช่นเดียวกันนะคะ ปั๊ม L ด้านในเม็ดอาร์คนะคะ นี่เม็ดอาร์คชัดเจนเลย แก้มด้านซ้ายนะคะ น็อตไม่ขยับ เพจเดิมโรงงาน มอกอยู่ครบหมด อันนี้ก็พาชมแบบทุกซอกทุกมุมทุกรายละเอียดตัวรถนะคะ พี่ๆ อ่า สามารถดูคลิปน้ำเพื่อประกอบการตัดสินใจได้ดูน็อตฝาไม่ขยับเลยนะคะ สภาพแบบสมบูรณ์ เครื่องยนต์ มาร์คสีตามจุดต่างๆ ก็มีให้เห็นชัดเจนเช่นเดียวกัน สภาพแบบสมบูรณ์พร้อมใช้งาน สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบหมดนะคะ นี่เม็ดอาร์คกลมคมชัด ปั๊มโตโยต้าก็ชัดเจน สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจโทรหาน้ำได้เลย ศูนย์ แปด สาม สี่ หก สอง หก เก้า หก หก นะคะ ยังไงฝากช่วยกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้ให้น้ำด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้จนจบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ